สวัสดีครับผมขุนพลนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว ครั้งนี้จะมาแนะนำเรื่องของ pathfinder นะครับ pathfinder มันเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ เอาไว้ ตัดหรือว่าเจาะ นะครับเอ่อหรือว่าจะรวมก็ได้นะครับ ใช้กับพวก เชฟต่างๆนะครับ หรือว่าเอ่อใช้กับเส้นก็ได้เช่นกันนะครับผม คือบางอย่างเนี่ยเรา เอ่อไม่ต้องมาสร้างเอง ลากกันทุกเส้นเลยนะครับ ก็ใช้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยในการสร้างงานได้ นะครับ เอ ตัวนี้เนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ เอามาพิมพ์ ไม่ให้หน้าจอมันดูโล่งๆเฉยๆนะครับ ไม่ได้จะมาทำอะไรเกี่ยวกับตัวอักษรนะครับวันนี้ ลบไปก่อนนะครับ ฟาบนี่ <coughs> เราสร้างไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเชฟสองตัวนะครับผมเป็นรูปหัวใจนะครับ เปิดหน้าต่างมาหน้าต่างอยู่ตรง นี้นะครับ Windows Pathfinder นะครับอ่า ช่องแรกนะครับ ช่องแรกก็จะเป็น Unite นะครับ Unite เป็นการรวมรวมเชฟเข้าด้วยกันนะครับ กดเข้าไปปึ้งนี่ เชฟจะรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับผม นี่มันมีอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าการ เอาอะไรเนี่ย ขึ้นมาทำไม ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอา เออ โอเค อ่ะ ต่อนะครับ เอ่อ Unite เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว เอ่อ ถ้าคลิกไปเลยเนี่ย มันจะรวมกันไปเลยนะครับ เป็น เป็นวัตถุที่เป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะครับ แต่เรา กด alternate ค้างไว้ ถามว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันไหม มันก็เป็นชิ้นเดียวกันนะ แต่ว่า มันยังมีเขาเรียกว่าอะไรอะ เส้นใยบางๆ นี่ เส้น เส้นใยบางๆ ยังสัมพันธ์กันอยู่นะครับ สัมพันธ์กันยังไงก็คือ <coughs> เลื่อนได้นะครับ เลื่อนได้ ปรับ <coughs> ปรับได้นะครับ อย่างนี้ ถ้าต้องการให้มันรวมกัน ไปเลยแบบถาวรนะครับ แบบว่าแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับ ก็คลิกที่ expand อ่า ถามว่าเอาแล้วมันมันมีประโยชน์ยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองตัวนี้ให้ดูก่อน Minus Front นะครับก็เป็นการ ตัดวัตถุนะครับเอาวัตถุด้านบนเนี่ยไปตัดวัตถุด้านล่างนะครับ นี้ ไม่ไม่ใช่คลิกผิดแล้วตัวนี้ นั่น นะครับ มันก็จะไปเป็นตามรูปของวัตถุด้านบนที่มันตัดนะครับผมเลื่อนมาตรงนี้ อืม ครับ ผมลองเอาสีแดงนะครับวัตถุที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาซ้อนทับด้านบนนะครับ แล้วผมก็ตัด อ่า มันก็จะกลายเป็นทรงนี้นะครับ ก็ <coughs> ถ้าผมกด alternate ไว้ก่อนนะครับแล้วเราเราค่อยไปคลิกนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น อ่ามันก็ตัดนะครับแต่ว่า เห็นไหมครับโครงเนี่ยเส้นเนี่ย มันยังอยู่ มันมีประโยชน์ยังไงก็คือเราสามารถแก้ไขได้นะครับ ใช้ลูกศรเลื่อน นะ แก้ไขได้ นะครับ ก็มันเอาไว้ใช้เวลาเราแบบ ยังยังไม่มั่นใจว่าเราจะใช้ทรงนี้นะครับเราก็ กด alternate ค้างไว้ก่อนได้นะครับ มันก็ตัดให้แต่ว่ามันจะเหลือโครงเอาไว้ให้เราแก้ไข ทีหลังได้นะครับ แต่ถ้าเกิด กดไปเลยเนี่ย มันก็จะตัดให้ไปเลยแก้ไขไม่ได้นะครับ ถ้าเรากด alternate ไว้ก่อนเนี่ย <coughs> มันก็จะเหลือไว้ให้แก้ไขได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิด เรา ตกลงแล้วที่จะเอาตัวนี้นะครับก็ คลิกที่ expand ได้ อ่ามันก็จะ ตัดให้อย่างถาวรนะครับ นะ เส้นโค้งล่างเขาเดิมเนี่ยก็จะไม่มีเหลืออยู่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมย้อนกลับก่อนนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้า ก็ใส่ให้มันเป็นสีขาวมันก็เห็นผลเหมือนกัน ไม่ใช่หรือนะครับ แบบเมื่อกี้ ก็ทำทำแบบนี้ก็ได้นี่ง่ายกว่าไหม มันมันคนละอย่างกันนะครับคือ ไม่งั้นเขาจะสร้างมาทำไมเนาะ ก็ มันจะเป็น เวลาเราตัดวัตถุแล้วเนี่ย มันจะเป็นสถานะโปร่งแสงนะครับ เปลี่ยนสีก่อน <coughs> เนี่ย ไอ้ที่ว่าตัดเมื่อกี้นะครับที่ว่าโครงมันยังอยู่เนี่ย ผมเลื่อนได้อ่าเลื่อนได้เนี่ย คือมันจะเป็น สถานะโปร่งแสงนะครับมันจะไม่มีสีนะครับ ผมเปลี่ยน background จะได้เห็นว่ามันโปร่งแสงนะ นะครับ อืม อ่า <coughs> ยกเลิกได้นะครับยกเลิกได้มันมีปุ่มให้ยกเลิกการ รวมกันได้นะครับ ถ้าถ้าเรายังไม่ได้คลิกคำว่า expand นะครับ ยกเลิกได้ release compound shape อ่า มันก็จะ ปลดปล่อยนะครับ ให้เป็นอิสระต่อกันนะครับผม นี่ ตัวนี้นะครับตัวนี้ intersect นะครับ intersect ก็คือ เปลี่ยนสีก่อน intersect ก็คือ มันจะเหลือวัตถุที่มันซ้อนทับกันอยู่เอาไว้ให้เรานะครับ แบบนี้นะครับ ถ้ากด alternate ค้างเอาไว้ แล้วเราค่อยคลิกนะครับ มันก็จะเหมือนกันแต่ว่าเหมือนเดิมคือเส้นโค้งมันยังอยู่นะครับ เราเอาไว้ แก้ไขได้นะครับอยากจะเปลี่ยน ก็ใช้ ลูกศรสีขาวนะครับลากเอา เปลี่ยน นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ exclude นะครับ exclude ก็คือ รวมวัตถุเข้าด้วยกันนะครับยกเว้น ยกเว้นส่วนที่ซ้อนทับกันอ่า เมื่อกี้ ให้เหลือวัตถุที่ ซ้อนทับกันนะครับแต่ตอนนี้ก็คือยกเว้นนะครับเป็นการยกเว้น ตรงนี้มันซ้อนทับกันอยู่มันก็จะตัดออกไปให้เหลือแค่ ขอบบนกับขอบล่างนะครับ อ่าส่วนบนนะครับส่วนบนก็มีอยู่สี่ตัวนะครับผมก็ ตอนนี้เรามาดูส่วนข้างล่างบ้างนะครับ ผมเปลี่ยน background ให้มันสีมันอ่อนลงจะได้ดูสะดวกขึ้นนะครับ ส่วนล่าง Divide นะครับ divide divide ก็จะเป็นการตัดส่วนที่เส้นผ่านเอ่อที่วัตถุเนี่ยมันมันซ้อนทับกันอยู่ทุกส่วนเลยออกจากกันนะครับ ผมคลิกเข้าไป มันก็ ตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยนะครับ นะลองดูอีกตัวหนึ่ง สร้าง สร้างขึ้นมาใหม่ นะครับ แล้วผมลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ นะ มันตัดทุกส่วนที่มันที่มันทับกันอยู่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ trim นะครับ trim อ่า ตัวนี้จะเป็นการใช้วัตถุด้านบนนะครับตัดวัตถุด้านล่างนะครับโดยที่ทรงวัตถุด้านบนเนี่ยยังเป็นทรงทรงเดิมนะครับ อ่า ตัวนี้ merge นะครับ merge จริงๆแล้วผลผลมันเนี่ยมันคล้ายกันนะครับแต่มันต่างกันตรงไหน เนี่ยครับ มันเหมือนกับ trim นะครับเหมือนกันเลย อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่ง trim merge อ่าเหมือนกันนะครับต่างกันตรงที่ว่าถ้าผมเปลี่ยนสีมัน เปลี่ยนสีนะครับให้เป็นสีเดียวกันเวลา คลิก merge เนี่ยมันจะรวมกันเลย ถ้าคนละสีนะครับ ถ้าคนละสีมันจะตัดกัน นะครับผมใช้สีเทาทำไมเนี่ยดูยาก อ่านะ ถ้าเป็นสีเดียวกันปุ๊บ อ่ามันจะรวมกันเลย นะครับ โอเคตัวต่อไป crop นะครับ crop ก็คือ เป็นการเอาส่วนที่มันซ้อนทับกันอยู่เนี่ย นะครับ เอาไว้ นะฮะ แต่โครงโครงล่างของวัตถุที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันมันยังคงอยู่นะครับ อ่าผมเปลี่ยนเอา สีแดงมาไว้ด้านบน แล้วลองใช้ครอปดูนะครับ อ่า มันจะเอาส่วนที่มันทับกัน ออกมานะครับแต่ว่าโครงด้านของด้านบนเนี่ยยังอยู่นะครับ อ่า อุ้ย นะฮะ เอ่อ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น outline นะครับ เวลาคลิกเข้าไปเนี่ย มันจะเอาสี fill ออกให้หมดเลยนะครับ เหลือแต่โครง ที่เป็น outline ไว้นะครับ แบบนี้ ซูมใกล้ๆ ตัวนี้คือมันจะกลายเป็น เป็นเส้นนะครับ แต่ว่า เป็นเส้นที่มันไม่มีขนาดนะครับ ขนาดมันจะเป็นศูนย์นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูก็ได้ ขนาดมันเป็นศูนย์นะครับ เราไปปรับแต่งได้ ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่นะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น minus back นะครับ ก็คล้ายๆกับ minus front ตัวนี้นะครับ minus front ก็คือเอาวัตถุด้านบนตัดวัตถุด้านล่างนะครับ ตัวนี้ minus back ก็คือ วัตถุที่อยู่ด้านล่างจะมาตัดวัตถุ ที่อยู่ด้านบนนะครับ นะ เห็นไหมฮะ ผม ผมเปลี่ยนมาอยู่ด้านบน ปึ๊บน่นะครับ ก็มันมันคล้ายๆกับตัวนี้ครับ แต่มันแค่สลับกันแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้บนตัดล่างนะครับ ตัวนี้ล่างตัดบนนั่น นะ โอเค ก็ เดี๋ยวลองลองสร้างงานดูแล้วกันนะครับ ลองสร้างงานตัวอย่างงานสัก ง่ายๆ สักชิ้นสองชิ้นนะครับ จากการ ใช้ Pathfinder นะครับผม ครับก็ ทำเป็น ไอคอนก็แล้วกันเนาะ เป็นไอคอน อ่า ส่วนใหญ่ก็เป็นเครื่องมือที่มันจะต้องใช้กันบ่อยพอสมควรนะครับผม ผมสร้างสี่เหลี่ยม มุมมนขึ้นมานะครับ จัดให้มันอยู่ตรงกลาง อืม มันคืออะไร มันคือ โทรศัพท์ อ่า <laughs> อันนี้จะมีอยู่ สองเชฟนะครับผม เป็นสี่เหลี่ยมสองอันซ้อนกันอยู่นะครับ อืม สร้างวงกลมขึ้นมา ปุ่มก็ประมาณหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ อันนี้ มันเป็นสี fill นะครับผม อ่าใน ถ้าเราต้องการที่จะเจาะมันนะครับให้มันทะลุเห็นด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมสร้าง background ไว้ก่อน จะได้เห็นง่ายๆ ผมก็ทำการเจาะมันนะครับเจาะ ใช้อะไร นี่ ใช้ตัว minus front นะครับผมเป็นการ เอาวัตถุด้านบนเจาะวัตถุด้านล่างนะครับอ่า นี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่า นะ มันก็จะเห็นพื้นด้านหลังนะครับ ทีนี้ก็ สร้างสี่เหลี่ยมอีกสักอันหนึ่ง เปลี่ยนสีหน่อยนะครับ อาจจะสร้างเป็น สี่เหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมพื้นขึ้นมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็ สร้างซ้อนขึ้นมาอีกสักอันหนึ่งก็ได้ นะครับแล้วก็เจาะ นะเจาะ ปึ้งอ่า ก็จะได้อารมณ์แบบนี้นะครับ ก็เป็น ไอคอนแบบง่ายๆนะครับผมที่ เอาเครื่องมือ Pathfinder มาประยุกต์ใช้นะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่ง ครับตัวอย่างนี้ผมจะเริ่มจากการสร้างวงกลมนะครับวงกลมขึ้นมา โอเค ผม copy ไว้ก่อนหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวจะเอามาทำอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวก็ต้องดูไปนะ ผม copy วงกลมส่วนนี้ไว้ให้มันเยอะๆนะครับ ซ้อนกันหลายๆวงนะครับ อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ มีอยู่หลายวงเลยนะ ผมจะรวมกันนะครับ รวมวงกลมเนี่ยที่ซ้อนกันอยู่เนี่ย ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ผมก็เลือกทั้งหมดเลยนะครับ เลือกทั้งหมด แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ Unite นะครับ Unite คลิกเข้าไป ปึ้ง อ่า นะฮะ วงกลมที่มันทับกันอยู่มันก็จะรวมกับวงกลมทุกอันนะครับ ที่เรา select เอาไว้นะครับ นี่ผมใช้วงกลมตัวนี้เอามาซ้อนนะครับ เอามาซ้อน เปลี่ยนสีหน่อยละกัน โอเค ผมจะใช้วงกลมสีเหลืองนะครับ เจาะวงกลมสีฟ้านะครับ ให้เห็น background ด้านล่างนะครับผม อ่า ก็ ก็เลือกทั้งสองอันนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ minus front นะครับ minus front พอผมคลิกเข้าไป อ่า จะเห็นว่ามันหายไปนะ มันหายไปวงกลมพวกนี้ เพราะว่ามันมันกรุ๊ปกันอยู่นะครับ เมื่อเมื่อกี้ผมใช้ตัวนี้รวมกันเนี่ย อยู่ในนะ มันจะทำให้วัตถุที่มันไม่ได้มีพื้นที่เชื่อมกันเนี่ย มันจะเอามารวมเข้าไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยนะครับ ตรงนี้แก้ปัญหายังไงนะ ก็คือ ungroup มันก่อนนะครับ ungroup มันก่อน แล้วก็มาเลือกอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใช้ตัวนี้ อ่า มันก็จะตัดได้นะครับ แล้วเราค่อยไปกรุ๊ปให้มันเป็น เป็นกรุ๊ปเดียวกันอีกทีหนึ่งทีหลังนะครับ หรือไม่ก็ มันกรุ๊ปกันอยู่นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ divide นะครับ divide ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่สนใจเลยว่าวัตถุมันจะกรุ๊ปหรือไม่กรุ๊ปมันมันตัดให้อย่างเดียวเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ เลือกสีเหลืองลบออก อ่านะ ผลที่ได้มันก็จะเหมือนกันนะครับ เพียงแต่วิธีการเนี่ยมันมันต่างกันนิดหน่อยนะครับ อ่าอ๋ออีกอย่างหนึ่ง อ่าเส้นนะครับ เส้นมันมันสามารถ มีผลกับเส้นได้ด้วยนะครับ อ่าผมใส่เส้นให้มัน สักสิบอ่า ผม copy มาแล้วจะเอา สองอันนี้ให้มันเชื่อมกันนะครับ มันจะเชื่อมเส้นให้ด้วยนะครับ ผมใช้ตัวนี้อยู่ในนะครับ อ่า เส้นมันก็จะรวมให้ด้วยนะครับอ่าหรือผมใช้ตัวนี้นะครับ minus front นะครับ เป็นการตัดวัตถุนะครับ อ่า มันก็จะมีผลกับเส้นด้วยนะครับ เอาไปทำรูปทรงต่างๆ อะไรต่อไปก็ตามสะดวกนะครับ ก็ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูครับ การสร้าง เชฟง่ายๆนะครับ ด้วยการใช้ Pathfinder นะครับผม ไว้เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ